ก่อนนะ อันนี้อันนี้เครื่องเครื่องเครื่องอะไรครับเนี่ย
เครื่องร่อนทราย
เครื่องร่อนทราย เดี๋ยวมันทำงานยังไงครับ
มันจะมีสวิตช์ตรงนี้นะครับ
สวิตช์อันนี้อันนี้เบรกเบรกเกอร์
เปิดสวิตช์ ใช่ครับเบรกเกอร์
เบรกเกอร์แล้วตัวนี้คือตัว
แล้วก็ เป็นจิ๊กซอว์ครับที่มาดัด
เป็นเป็นตัวจิ๊กซอว์
ใช่ครับ เอามาดัดแปลง
เป็นตัวจิ๊กซอว์
เอามาดัดแปลง
แล้วก็มามาดัดแปลง
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือเป็นตะแกรงร่อน
ใช่ครับ
ตะแกรงร่อนทรายคือทราย
จะมี ร่อนทรายละเอียดแล้วก็กรวดด้วยครับ
อ๋อ มีทรายละเอียดแล้วก็กรวด
ครับ
อ่ะเดี๋ยวลองดูที่ว่ายังไง
ก็จะเปิด
อ่าเราเปิดปุ๊บ
แล้วเราก็สามารถเลือกเบอร์ได้
เลือกเลือกเลือกเบอร์ได้ด้วยใช่ไหมเลือก
ว่าจะเอาระดับอ่อนแรงระดับความแรงได้
อัน
แล้วสามารถกดค้างไว้อย่างนี้ได้
เลือกเลือกเบอร์ได้กดค้างได้
ใช่ครับผม
มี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 ทั้งหมดกี่เบอร์
มีทั้งหมดห้า
ห้าห้าเบอร์
หกเบอร์
หกหกเบอร์
มีหกเบอร์
เบอร์หกนี่คือ
แรง แรงสุดแรงจนโต๊ะจะคว่ำเลยนะครับ
แรงสุดใช่ไหม อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
อย่างเงี้ยเอาไปใช้งานไม่ได้ดิ
<laughs> วางด้านข้างล่างพื้น
เหรออ๋อแล้วเบอร์ไหนที่จะคัดแยกได้ดีสุด
ประมาณกลางๆครับประมาณสี่
เบอร์สอง
เบอร์สี่เบอร์สามอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อเบอร์สี่เบอร์สาม
ใช่ครับ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองลองเบอร์สอง
เบอร์สอง
อ่ะอ๋อจะจะสายเบาหน่อย
ใช่ครับ
อ่ะเบอร์เบอร์เบอร์สามครับเบอร์สามจะแรงขึ้นใช่ไหมอ๋อเบอร์เบอร์เบอร์สี่ก็จะแรงขึ้นด้วยใช่ป่ะ
ใช่ประมาณนี้ครับ
อ๋อ
แต่ถ้าวางข้างล่างมันจะ
เบอร์ แล้วแล้วถ้าเกิดเบอร์เบอร์หนึ่งไง
เบอร์หนึ่งก็จะ
อ๋อก็
อืดหน่อยครับ
ฮะ
จะจะอืดเลยครับ
เบอร์หนึ่งอืดเลย
ใช่ครับ ไม่ไหวไม่ไหว แนะนำก็ประมาณสามประมาณสี่ครับ
อ๋อสามสี่
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้อันนี้คือเป็นทรายที่แยกออกมาแล้ว
ทรายที่ยังไม่ได้ยังไม่ได้ร่อนครับ
อ๋อทรายทรายที่ยังไม่ร่อน
อันนี้ทรายที่ร่อนแล้วก็จะร่วงลงมาดูความแตกต่างกันความละเอียด
อ๋ออันนี้คือทรายที่ร่อนแล้วเป็นเป็นทรายละเอียดใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
พวกที่ไม่ได้ใช้ก็จะอยู่ข้างบนตะแกรง
อ๋อโอเค